เอาละครับกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยมีช่อง HALiDAY ซีแล้ววันนี้แล้วก็ได้โอกาสเอารถใหม่ของเราเจ้า ADV หนึ่งหกศูนย์ นะมาทำคอนเทนต์วิ่งส่งอาหาร Delivery นะครับเป็นเวลาจำนวนหนึ่งวันนะไปดูว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะวันนี้ผมมาเริ่มวิ่งตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นนะเพราะว่าก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปวิ่งงานนะครับนี่เปิดหัวมาก็ได้งานละ ผมวิ่งที่กระทุ่มแบนนะสวนหลวง ตอนนี้บ่ายสามโมงเย็นแล้วได้งานตัวแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตรีบไปรับอาหารรีบไปส่งลูกค้าก่อนครับนี่ก็ลำมาโอเคก็เสร็จงานที่หนึ่งไปเมื่อกี้แล้วก็เสร็จงานที่สองทันทีนะก็คือเป็นงานถัดไปส่งมานี่กดจบงานก่อนแล้วครับ โอเคงานได้ใช้สามบาทนะเพราะว่ามันได้แค่สามสิบห้าบาทเนาะงานพื้นที่แถวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไป รองานต่อไปนะครับอันนี้ก็วิ่งมาสองงานละได้มาอยู่ที่ หกสิบแปดบาทนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจอด ปั๊มเติมน้ำมันก่อนแล้วเราค่อยไปวิ่งงานกันต่อนะครับไป let's go โอเคเพื่อนก็ส่งงานที่สองกับสามเสร็จนะอันนี้เป็นงานแบดนะมาคู่กันก็คือได้ทั้งหมดหกสิบสี่บาทรวมหักได้หกสิบสองบาทแล้วก็เมื่อกี้นะมี อ่าเป็นงานส่งของครับราคาเกือบเกือบสองร้อยห้าสิบนะแต่ไปส่งอย่างไกลนะประมาณยี่สิบห้าโลไปส่งนนทบุรีนะผมจะ โอเคตอนนี้งานที่สี่ที่ห้าก็เอ้ยงานที่ ห้าที่หกงานที่ห้าที่หกนะเพิ่งจะส่งเสร็จไปผมขออนุญาตจ่ายเครดิตค้างชำระแล้วก็เดี๋ยว เราไปวิ่งงานกันต่อนะครับ อันนี้ก็โอ้โห อะไรกันเนี่ย น่าจะเป็นไอศครีมนะครับ ร้านอยู่ไกลไหม อ๋อส่งโอ้โหงานชิวๆครับรับซอยข้างๆแล้วก็ไปส่งโอ้งานหมูหมูครับเดี๋ยวผมไปรับออเดอร์ต่อไปอันนี้ตัวที่เจ็ดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับอาหารร้านนี้ก่อนแล้วกันเมื่อกี้ก็ส่งงานเมื่อกี้ไปได้เท่าไหร่มาไม่รู้จำไม่ได้ผมขออนุญาตผมจะเขียนไว้ใต้คลิปไปกันว่าเท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับงานตัวต่อไปกันก่อนนะครับผม โอเคก็ส่งงานที่เจ็ดเสร็จครับนี่ได้ทิปด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าอันนี้งานที่เจ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอ้ อะไรไม่เติม อ่าอันนี้ก็งานร้านถัดไปนะครับงานตัวที่แปดนะครับ ร้านยืนยันแล้วด้วยโอเคเดินทางไปร้านอาหารกันนะครับสองอย่างร้านไกลไหมดูกันก่อน โอ้ รับเกือบสามโลส่งเกือบ สี่โลนะว้ายไม่หวานเลย ไม่เป็นไรแต่เราก็ต้องไปนะครับงานไม่สองอย่างน่าจะไวอยู่นะครับอันนี้เป็นงานตัวที่แปดนะครับถือว่าไวอยู่เนาะนี่นี่ก็เวลาประมาณจะ นี่ดูนี่ดีกว่าเราจะเห็นง่ายกว่าจะห้าโมงแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตขับรถส่งอาหารกันต่อนะครับมาดูว่าทั้งวันของ ถึงคืนเนี้ยเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับผมขออนุญาตขับรถกันต่อเลยกันนะครับ ส่งงานตัวที่แปดเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็นี่ลูกค้าใจดีให้ทิปเราด้วยนะครับโอเคเดี๋ยว ส่งอาหารเสร็จแล้ว ตัวนี้ได้อยู่ที่สามสิบเก้าบาทตัวที่แปดนะครับเดี๋ยวเรามาทำงานถัดไปตัวที่เก้ากันต่อเลยนะครับ ไปรับ อืมไม่ไกลเราก็ไปส่งแถวแถว สายสองนะครับโอเคงานนี้ได้สามสิบแปดบาทขออนุญาตไปรับงานนี้กันต่อเลยนะครับนี่ก็งานตัวที่เก้าแล้วจะประมาณห้าโมงครึ่งน่าจะได้ประมาณสิบงานก่อนหกโมงเย็นนะครับถือว่าวันนี้งานเยอะนะวันอาทิตย์จริงๆเสียดายที่ออกมาเย็นนะครับก็เดี๋ยวไม่เป็นไรผมขออนุญาตรีบไปรับอาหารแล้วก็รีบไปส่งกันต่อเลยนะครับ เจ้า ADV ตอนนี้ก็วิ่งมาประมาณ สามสิบเอ็ดกิโลนะไปเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขี่ รับอาหารกันต่อดีกว่านะครับ ลูกค้ารอนานถ้าเรามาคุยอย่างนี้เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีตอนที่เราได้เงินเท่าไหร่กันแล้วดีกว่านะครับเพื่อนไปผมขออนุญาตรีบไปส่งอาหารกันก่อนนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ก็เพิ่งจะส่งอาหารงานที่เก้าไปไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามากดจบงานกันก่อนนะครับ อืมเรียบร้อยงานนี้เราวิ่งได้หมดสามสิบแปดบาทหักเหลือสามสิบเจ็ดนะครับงานตัวที่เก้าแล้วก็งานตัวที่สิบก็มาทันทีนะครับแต่ว่างานนี้ค่อนข้างจะไปรับไกลหน่อยนะครับเพราะว่าโอ้โห งานนี้ไปรับไกลแล้วก็ส่งไกลนะครับเดี๋ยวผมอาจจะ ไม่รู้แถวนั้นจะมีงานต่อหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้เหมือนกันตัวที่สิบของเราไปผมไปวิ่งงานต่อกันนะครับตอนนี้งานค่อนข้างเยอะนะครับไม่รู้ว่าแถวนั้นจะมีงานไหมกลัวว่าจะไหลไปไกลเลยนะตอนนี้ก็จากสายสี่ก็มาสายสองแล้วก็จะไปแถวตลิ่งชันแล้วนะครับไปผมขออนุญาตขับรถกันต่อดีกว่านะกับเจ้า ADV ของเรา โอเคครับงานที่เก้าเนี่ยผมต้องเอาอาหารไปส่งให้ลูกค้าในพาซิโอนะครับแล้วก็รับร้านอาหารตัวที่สิบเอ็ดเป็นร้านชินคันเซ็นซูชินะพอดีเลยนะครับพอดีว่าได้ร้านข้างในนี้แล้วก็เดินไปส่งพอดีจะได้ไม่เสียเที่ยวขออนุญาตเดินไปส่งก่อนนะครับ แล้วก็ได้มาเรียบร้อยแล้วกับออเดอร์ชินคันเซ็นตัวที่สิบเอ็ดหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับก็รอเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับไม่รู้คุ้มไหมกับออเดอร์นี้เดี๋ยวเรารีบไป ส่งกันดีกว่านะครับค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็ผมได้งานพ่วงมาด้วยนะครับไปส่งจุดใกล้ๆกัน นี่ออเดอร์นี้ก็เสร็จออเดอร์นี้จะได้มาหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับวันไหนก็กลับไปไกลแล้ว ไปเดี๋ยวผมขอ อนุญาตรีบไปส่งออเดอร์นี้กันก่อนนะครับน่าจะ ไม่รู้ว่าไปถึงสภาพมันจะเหมือนเดิมไหมเพราะว่าดูจากเมนูแล้วน่าจะเละแน่นอนก็ซูชินะครับก็เดี๋ยวลองลองขับช้าๆแล้วกันเนาะไปรีบไปกันดีกว่านะครับที่เท่าไหร่เราก็จำไม่ได้นะสิบสอง สิบสามแล้วก็ไม่รู้เนาะเท่าไหร่ก็ชินคันเซ็นกับ ไอ้บะหมี่นะก็ได้มาหนึ่งร้อยบาทตามที่ผมคิดไปแล้วเวลาการส่งเนี่ย ได้งานตอนสี่ห้านะครับแล้วก็เสร็จงานนี้ตอนยี่สิบห้าก็ถือว่าประมาณ เกือบ ครึ่งชั่วโมงครับเอ้ยเกือบเกือบสี่สิบห้านาทีได้นะก็ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวทำงานถัดไปต่อเลยนะครับงานเด้งเยอะมากนะวันนี้วันอาทิตย์ ก็ไปรับ เค เอฟ ซี โอเค เดี๋ยวผมไปรับงานนี้ต่อแล้วก็วิ่งกันต่อตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจะหกโมงครึ่งนะครับบรรยากาศก็เริ่มจะเย็นลงละ ADV เราก็วิ่งมาห้าสิบสามกิโลครับเดี๋ยวเราก็จะ วิ่งกันต่อไปนะครับวันนี้เรามาดูว่า ผมจะวิ่งจนงานมันไม่งานไม่มีถึงจะเลิกวิ่งนะครับถ้ายังมีอยู่ก็จะวิ่งไปเรื่อยคืนนี้ผมไม่ได้ไปรับแฟนนะคือวิ่งยาวๆนะไปผมขออนุญาตไปกดงานกันต่อนะ เค เอฟ ซี นะผมงานนี้ร้านทำนานนานออเดอร์เยอะเหลือเกินนี่ โอ้โห ออเดอร์มาอีกแล้ว โอ้โหมันยัดงานไม่หยุดเลยนะครับนี่ผมได้งานอีกงานหนึ่งแล้วก็งานอีกงานหนึ่งแบดเข้ามาอีกเนี่ย งานงานหนึ่งแล้วแล้วก็แบดอีกโอ้โหงั้นเดี๋ยวผมรีบไปรับเลยดีกว่าเราส่งอันนี้ยืนยันการรับเงินนี่งานเท่าไหร่ไม่รู้ผมจะขึ้นไว้ใต้คลิปแล้วกันครับว่ามันเป็นงานอะไรบ้างเดี๋ยวขึ้นข้อความนะผมจำไม่ได้แล้วกี่งานเลยวิ่งเยอะเหลือเกินนะครับ โอเคนี่เดี๋ยวเราไปงานตัดไปกันต่อนะเจองานแต่ว่ายิงไกลๆมาให้นะไม่ต้อง ขับไปรับแต่ว่าแล้วกลับไปขับไปกลับมางานกำลังเยอะอยู่ก็เดี๋ยววิ่งกันต่อรับงานตัวเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันก็นี่เป็นเวลา หนึ่งทุ่มครับยังไปต่อได้ไกลนะบอกเลยว่าเที่ยงคืนนี่แน่นอนถ้าเกิดงานมันมีนะไปเดี๋ยวเราขับกันต่อนะครับ โอเคเพื่อนเรามาจบงานตัวนี้อีกตัวนึงครับไม่มีงานถัดไปแล้วเดี๋ยวผมไปนับให้ดูว่าเราได้กี่งานแล้วนะครับขออนุญาตดูหน่อยว่าวิ่งมาตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเกือบทุ่มครึ่งโดยที่ผมไม่ได้พักเลยเนี่ยมันได้เงินเท่าไหร่นะครับ ไปปึ๊บ โอ้ หกร้อยสิบห้าบาทโอ้ เดี๋ยวผมนับก่อนว่ากี่งานละ งานต่างๆเนี่ยผมวิ่งไปทั้งหมดสิบห้างานครับได้เงินมาหกร้อยสิบห้าบาทแล้วโหเกินเป้าหมายมากวันนี้นะครับก็ถ้าได้เจ็ดแปดร้อยถือว่าโอเคเดี๋ยวผมไปหาที่รองานดีกว่านะแถวนี้มันเนี่ย มันก็จะเงียบเหงาผมไปนี่เลยดีกว่านี่แดงๆเนี่ยวิ่งไปเลยนะครับเดี๋ยวออกนี่ไปแล้ววิ่งไปเลย โอเคผมขออนุญาตขับรถกันต่อดีกว่านะครับมาส่งในหมู่บ้านไกลเลยอ่ะ let's go นะครับ งานตัวที่สิบหกส่งเสร็จเรียบร้อยทำงานถัดไปกันต่อนะครับงานนี้ได้หกสิบกว่าบาทโอเคอันนี้โหเปิดแบดเลยสิบหก สิบเจ็ดขออนุญาตรีบไปส่งครับมัน อันนี้มันขึ้นมานานแล้วนะครับผมกลัวลูกค้าจะด่ารีบไปก่อนนะ โอเคเพื่อนตอนนี้เราก็ส่งงานสิบเจ็ด สิบแปดเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้งาน สิบเก้า ยี่สิบมาแล้วนะครับก็โอ้โห หนึ่ง สองรับสองก่อนให้รับหนึ่งแล้วกันตรงนี้แล้วก็งานถัดไป ก็มาอีกแล้วนะโหงานแบบ มันยัดให้ไม่หยุดอะ โอ้โห โอ้โห โอเคผมรีบไปวิ่งก่อนแล้วกันนะครับงานเยอะมากเลยไป let's go แล้วเราก็ส่งงานที่สิบเก้า ยี่สิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเวลาสองทุ่มสามสิบเอ็ดงานนี้ได้เพิ่มอีกห้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็งานที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ยัดมาทันทีเลยนะครับไม่รู้โอ้โห ไปยังไกลนะครับได้เท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบบาท โอเคผมไปหมดแหละไม่สนใจหรอก ก็ถ้ามันเงียบเมื่อไหร่ก็เลิกวิ่งนะครับแค่นั้นเองเนี่ย มาดิไปถึงเซ็นทรัลศาลายาแล้วเดี๋ยวไปวิ่งแถวนั้นต่อแล้วกันก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปวิ่งงานตัวที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกันต่อนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปว่าได้เงินเท่าไหร่เนาะวันนี้ผมวิ่งต่อกันนะครับ ก็โอเคนะตอนนี้ก็ส่งงานตัวที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเสร็จเรียบร้อยแต่ว่างานนี้บอกเลยว่าเจองานหยาบเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะผมรีบนะครับเนี่ยได้ไปแต่เจ็ดบาทนะครับ โอเคตอนนี้เราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว อึ้งแปดแปดเก้าอุ้ยเกินงบที่ตั้งนะครับก็ถือว่าเกือบเก้าร้อยนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะวิ่งไหนต่อดี ผมต้องกลับไปศาลายาแฮะแถวนั้นน่าจะยังน่าจะพอมีงานอยู่ เพราะตอนนี้ผมมาอยู่มันไม่มีงานอะแต่ขี่กลับไปแล้วกัน อ๋อนี่ตรงนี้ปุ๊บโอเคแต่เมื่อกี้นะครับงานหยาบคือผมไปดูในแมปแล้วกัน เมื่อกี้ลูกค้าหมู่บ้านพี่เขาอยู่ตรงนี้บ้านเขาอยู่ตรงนี้เลย แต่ว่าเขาปักหมุดตรงนี้หมุดพาผมมาตรงเนี้ย ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วเป็นเป็นสะพานข้ามคลองโคตรเปลี่ยวอ่ะผมไม่อยากถ่ายแล้วกลัว เอาตรงนะกลัวครับเมื่อกี้กลัวผีหลอกมากเลยก็เลยรีบสตาร์ทรถแล้วก็ขี่ออกมาแล้วก็หาหมุดใหม่นะครับคือพี่เขาโน้ตไว้ในหมู่บ้านแล้วแต่ว่าเออหมู่บ้านพฤกษดาแต่ว่ามันหมุดมันพาไปไม่ตรงนะครับก็นี่ก็คือปัญหาอย่างหนึ่งของการขับไรเดอร์ส่งอาหารเนาะผมเจออย่างเงี้ยบ่อยมากนะครับ มาถึงหมู่บ้านปุ๊บ หมุดไปโผล่หลังหมู่บ้านต้องปีนกำแพงมาส่ง โอเคก็เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไป แถวศาลายานะครับน่าจะมีงานเยอะอยู่ผมขออนุญาตขับกลับก่อนแล้วกันนะครับ ตัวที่ยี่สิบสองก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็งานถัดไปมาอีกแล้วตัวนี้ได้สามสิบแปดบาทนะแต่วนรถอย่างไกลครับร้านนี้ไปเราไปทำงานต่อไปกันดีกว่าไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้นะครับ ไปรับไกลไหมเนี่ย โอเค ตอนนี้ยังพอมีงานอยู่นะก็เดี๋ยวผมก็ วิ่งแถวนี้ไปเรื่อยแล้วกันถ้าเกิดว่ามันเงียบก็เดี๋ยวค่อยเลิกนะครับเดี๋ยวผมวิ่งครับก็ส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ เดี๋ยวทำงานต่อไปกันต่อก็มีงานต่อนะเออ ก็ถือว่าจะไปรับไกลอยู่เหมือนกันนะครับก็งานตัวที่ยี่สิบห้าที่ผมว่าตอนนี้เวลาเกือบสี่ทุ่มแล้วครับ ข้อเสียของนี่เลยคือผมเจอร้านนานหลายร้านนะครับรวมๆเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าที่ผมเสียไปกับการนั่งเฉยๆก็ส่งงานที่ยี่สิบเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับเป็นงานแบดเหมือนกันเมื่อกี้รออาหารค่อนข้างนานส่งเสร็จใช้เวลาเกือบสี่สิบห้านาทีนะครับโอ้โหนานเหลือเกิน โอ้กับงานนี้แต่ว่าก็มีงานเด้งมางานต่อไปนะครับ ผมไปหมดครับไม่สนที่ไหนก็งานตัวนี้ตัวที่ไหนไม่รู้นะครับตอนนี้ก็ง่วงๆแล้วเดี๋ยวผมไปรับงานตัวนี้ต่อนะวิ่งกันต่อนะ ก็มาถึงออเดอร์ตัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับ โอเค ปึ๊บเมื่อกี้มีงานเด้งมาต่ออีกประมาณสองงานนะแต่ว่ามันไม่รู้มันไกลไหมดีๆแถวนี้เราได้เงินหนึ่งพันไปสองบาทได้เกินยอดละ แล้วก็จบไปหนึ่งงานอันนี้จะเป็นงานที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้เริ่มเบลอๆเริ่มง่วงนะครับก็ ตอนแรกผมพูดหลายรอบว่าจะกลับบ้านกลับบ้านตอนนี้ก็ยังไม่กลับสักทีนะครับมางานถัดไปมีอีกแล้ว นี่เป็นไง มีมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ราคาหกสิบบาทไปส่งเกือบเจ็ดกิโลนะ ก็มันจะเริ่มไปทางกลับบ้านแล้วนะครับก็อาจจะกลับแล้วตอนนี้แถวมอมหิดลนี่ก็ถือว่างานเยอะอยู่นะตอนผมมาแต่ก่อนเนี่ยงานไม่ค่อยมีเท่าไหร่ น่าจะเพราะว่าที่นี่แหละ เดี๋ยวผมเริ่มพูดไม่ค่อยชัดละเดี๋ยวเราไปส่งงานนี้เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีงานแบบทางกลับบ้านผมจะรับนะครับแต่ถ้ามันไม่มีเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับบ้านนอนแล้วเพราะตอนนี้ก็ ห้าทุ่มยี่สิบแล้วนะแต่งานก็ยังมีเรื่อยๆนะครับตอนแรกก็จะเลิกตั้งแต่ตัวที่แล้วละ วันนั้นเด้งมาก็เลยเอาว่าไปต่อเอาให้สุดแล้วแต่ไหนทำคลิปวิ่งกลางคืนละไปพอทุ่มสามสิบสองนาที นะครับก็ยังไม่เลิกวิ่ง โอเคมีงานถัดงานตัวนี้เสร็จแล้วนะห้าสิบแปดบาทเดี๋ยวเราทำงานถัดไปกันต่อ ปั๊บเราจะเสร็จแล้วนะมั้งนี่ นี่อันนี้ทางกลับบ้านพอดีเลย สวยนะเดี๋ยวผมจบตัวนี้ผมน่าจะพอจริงๆละ น่าจะพอจริงๆก็แหละเหนื่อยนะครับ ก็เสร็จงานนี้น่าจะประมาณเที่ยงคืนพอดีนะมั้งก็เดี๋ยวเราไปรับอาหาร ขับกลับไปหน่อยเดี๋ยวเราไปวิ่งกันต่อนะครับโอ้โหงานนี้ก็จบอีกงานหนึ่งแล้วนะครับ เด้งจังเลยตรงไหนฮะ โอ้โหตอนนี้ได้มาหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหกบาทแล้วครับตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มสี่สิบสามนาทีงานเมื่อกี้ก็จบไปเรียบร้อยนะครับวิ่งไปทั้งหมด สามสิบสองงานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าขับกลับเนี่ยมันมีงานที่แบบไม่ได้ไปนอกลู่นอกทางมากเดี๋ยวจะวิ่งต่อนิดนึงแล้วแต่ผมจะเริ่มขับกลับบ้านแล้วน่าจะพอนะครับนี่ก็ได้เยอะเกินเป้ามากเที่ยงคืนสี่สิบนาทีนะตอนแรกบอกจะเลิกจะเลิกหลายรอบแล้วไม่เลิกสักทีนะอันนี้คงต้องเลิกจริงนะเพราะว่าผมกดหยุดพักงานไปแล้วนี่คิดดูผมวิ่งจนยอดมันบักอันนี้เป็นวันวันถัดไปแล้วอะเข้าใจปะร้อยสี่สิบบาทเมื่อวานอีกหนึ่งสองสี่หกเดี๋ยวบวกดูก่อน หนึ่งสองสี่หก บวก หนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้าแล้วกัน อ่ะ วันนี้นะครับเราวิ่งได้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า บาท เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับบ้านเลย ตอนเช้าเรามาสรุปให้ฟังทีนะ เพราะว่าตอนนี้มันง่วงมากแล้วไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดี โอเค ก็หลังจากวันผมไปทำการวิ่ง LINE MAN นะครับ วิ่งส่งอาหารโดยเอาเจ้า ADV 160 ไปวิ่งนะครับ เราก็ได้ทั้งหมด ได้ตังค์มาทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า บาทนะครับ รวมทิปรวมอะไรต่างๆด้วยนะครับ ก็มาสรุปให้ฟังว่าเราวิ่งไปทั้งหมดนะครับ เมื่อวานเนี่ย จำนวนงานทั้งหมดก็คือ สามสิบห้า งานนะที่วิ่งไปในเวลาบ่ายสามจนถึงประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งนะครับ ก็เป็นเวลาเกือบสิบชั่วโมงเนาะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโล เกือบเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโล ก็ถือว่าวิ่งไปเยอะมากนะ เกือบเกือบสองร้อยโลเลยกับวิ่งประมาณสิบชั่วโมงก็คือไปหลายที่นะ ค่าน้ำมันเจ้า ADV ที่ผมคำนวณคร่าวๆนะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ก็ถือว่าถามว่ากินน้ำมันมากไหมก็ไม่ ถ้าเทียบกับความขับสบาย ผมมองว่ามันขับสบายมากมากนะครับ แบบขี่ไม่ว่าจะ แล้วก็แรงบิดแรงอะไรต่างๆถือว่าโอเคเลยนะ คือแตกต่างจากเวฟแล้วก็โดรโดยสิ้นเชิงเลยนะ ก็คือขับดีขึ้นนะครับ การเลี้ยวการทรงตัวต่างๆเนี่ย ทางวิบากทางแบบว่าเวลาผมไปส่งอาหารเนาะ เวลาไปบ้านลูกค้าบางจุดก็จะมีแบบว่าจุดที่มันเป็นทางลูกรังอะไรเงี้ยนะครับ ก็ สามารถที่จะขี่ได้สบายๆ ผมจะเอาคลิปประกอบให้ดูนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยไฟก็สว่างอะไรๆก็เออมันเหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะ ไม่ต้องออกมาวิ่งส่งอาหารแล้วนะครับ ออกไปทำงานปกติทั่วไปก็ได้นะครับ ก็นี่ก็เป็นคร่าวๆของเจ้า ADV 160 นะครับ ก็เป็นการเอา ไปวิ่งส่งอาหารหนึ่งวัน ซึ่งแน่นอนครับว่าถามว่ากำไรไหมถ้าเกิดว่าราคาค่ารอบมันยังไม่ลดลงเนี่ย เรายังพอได้เงินนะครับ ก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ แต่ก็ถามว่ามันเมื่อยไหมเหนื่อยไหมผมว่าไม่เมื่อยนะครับ อย่างหนึ่งคือน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ ยกเยื้องแฮนด์ที่ผมไปติดมา เจ็ดร้อยบาท ไอ้ไอ้เยื้องแฮนด์อันนี้นะครับ นี่ของ Motowolf เจ็ดร้อยบาทผมไปติดร้าน ร้านมาแล้วคือช่วยให้แบบว่า แขนเราเนี่ยไม่ตึงจนเกินไปนะครับ นั่งขี่สบายเลย โอเค คลิปวันนี้ก็เท่านี้นะกับการขับ LINE MAN หนึ่งวันนะ วิ่งส่งอาหารกับเจ้า ADV 160 สำหรับคนที่ถามว่านินจายังอยู่ไหมก็ยังอยู่แล้วยังไม่ได้หายไปไหนก็ยังเก็บไว้ขับเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ามีอะไรก็อย่าลืมติดตามมาต่อไปนะครับ บ๊ายบาย